สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับในการหุงข้าวให้สวยขึ้นหม้อ เม็ดข้าวก็สวยเงางามน่าทาน แล้วก็นุ่มหอมอร่อยทุกครั้งเลยค่ะ ในการหุงข้าวให้สวยน่าทานก็จะขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวด้วย แม่ผึ้งจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ วันนี้จะหุงข้าวสาร2ถ้วยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อข้าวเลย และที่สำคัญภาชนะที่เราตวงข้าวและตวงน้ำต้องเป็นอันเดียวกันนะคะ นำข้าวมาซาวค่ะ 1-2 ครั้ง มาดูปริมาณในการใส่น้ำนะคะ แม่ผึ้งจะใช้แก้วเดียวกับที่ตวงข้าว เมื่อเราใส่ข้าว2ถ้วย เราก็จะใส่น้ำ2ถ้วยครึ่งค่ะ ในกรณีที่เป็นข้าวสารใหม่ต้นฤดูนะคะ เราจะต้องลดน้ำลงเล็กน้อย เพราะข้าวจะมียางนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะจะทำให้แฉะได้ อีกหนึ่งวิธีที่แม่ผึ้งใช้ในการวัดปริมาณน้ำก็คือจะใช้ข้อนิ้วชี้ค่ะ ในการหุงข้าวสารเก่าปกติแม่ผึ้งก็จะใช้ปริมาณน้ำ1ข้อของปลายนิ้วชี้ค่ะ ทุกคนมาดูเคล็ดลับในการทำให้ข้าวนะคะ มีความนุ่มฟูขึ้นหม้อ เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้ข้าวเรียงเม็ดสวยเงางามน่าทานยิ่งขึ้น เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนี้เราจะเห็นเป็นน้ำมันนะคะลอยอยู่ด้านบนแบบนี้ สามารถนำไปหุงข้าวปกติได้เลยค่ะ มาเปิดหม้อพิสูจน์ดูกันเลยค่ะ นี่ก็หุงข้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ข้าวสุกเม็ดสวยขึ้นหม้อมากๆเลยค่ะ ใครอยากทานข้าวสวยๆนุ่มๆแบบนี้ก็ลองหุงตามวิธีที่แม่ผึ้งแนะนำได้เลยนะคะ เม็ดข้าวเรียงตัวเป็นเม็ดๆเงางามแบบนี้ไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูหรือน้ำมันด้วยนะคะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็สามารถมีข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไว้ทานได้ทั้งวันไม่เน่าเสียง่ายด้วยค่ะทุกคน ตั้งแต่แม่ผึ้งหุงข้าวด้วยวิธีนี้ใครๆก็ชอบกลับมาทานข้าวที่บ้านค่ะ เพราะข้าวสวยนุ่มๆหอมๆแบบนี้ทานกับอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลย อย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ และพบกับเคล็ดลับดีๆพร้อมกับเมนูอร่อยมากมายทุกๆวันเลยค่ะ